โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับก็มี เอฟ ซี ขอมานะครับบอกให้พี่นะครับบอกจุดเกิดผลปีศาจทั้งโลกเก่าแล้วก็โลกใหม่ให้หน่อยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเล่นใหม่เนอะโอเคได้เลยครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปบอกจุดเกิดผลปีศาจนะครับทั้งสองโลกเลยนะฮะโอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์มแบบ Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO และ MAD City rate การให้บริการสามารถดูที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับ ลาวาบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุดคูลมีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate หก ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มบอกกันเลยดีกว่านะครับ จุดแรกนะครับผมพี่ขอเริ่มต้นที่เกาะสกายเปียนะ ชั้นสองสกายเปียสองนะครับ จุดแรกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงใกล้ๆกับวิหารนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูจุดต่อไปนะครับ ก็เป็นจุดที่สองนะครับของสกายเปียสองนะครับ ก็จะอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับบอสไวเปอร์นะครับผม โอเค ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็มาอยู่ที่สกายเปียหนึ่งนะ สกายเปียหนึ่งนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็ไปดูจุดต่อไปกันเลย ตรงตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สองนะครับของสกายเปียหนึ่งเนอะ โอเค ไปจุดต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สามนะครับของสกายเปียหนึ่งเนอะใครไม่ทันก็ slow คลิปดูได้นะครับไปเดี๋ยวจะไปแบบไวๆเลยนะครับ เพราะว่ามีโลกใหม่รออยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สี่นะครับของสกายเปียหนึ่งเนอะโอเค ไปเดี๋ยวไปเกาะต่อไปเลยนะครับ ก็เกาะอารีนานะครับผมมีจุดเกิดผลปีศาจอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นจุดแรกของเกาะอารีนานะ แล้วก็จุดที่สองอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดเกิดที่สองของเกาะอารีนานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปของเกาะต่อไปเลยนะครับ โอเค ถึงเกาะน้ำแข็งแล้วนะครับ ก็เกาะน้ำแข็งนะครับ เอาจริงๆ เคยเจอแค่สองจุดนะ จุดแรกนะครับของเกาะน้ำแข็งนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เอาจริงๆนะพี่เคยเจอแค่สองจุดนะครับ ใครเคยเจอตรงอื่นพี่ไม่เคยเจอนะ แล้วก็จุดที่สองนะครับ จะอยู่ตรง ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ของเกาะน้ำแข็งนะ พี่เคยเจอแค่สองจุดนะ ใครเจอเคยเจอมากกว่านั้นอันนี้พี่ไม่ทราบนะครับ ที่แบบเคยเจอบ่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ สองจุดสองจุด แต่ใครเคยเจอตรงไหนก็อันนี้พี่ไม่ทราบเหมือนกันเนาะโอเคครับผมเกาะต่อไปนะครับ เอ่อเกาะ Impel Down นะ โอเค ก็สำหรับ Impel Down นะครับผม เอ่อจุดเกิด น่าจะอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับมันมีสองจุดนะครับของ Impel Down นะ คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็จุดที่สองจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่นะครับจุดที่สองน่าจะอยู่ต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของไอ ปราสาทเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ โอเคก็เกาะ Water Seven นะครับ เกาะ Water Seven นะครับมันจะมีตรงนี้นะครับจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ตรงเยื้องๆกับบ้านแฟรงกี้หน่อยหนึ่งนะครับเกาะ Water Seven จะดูยากนะครับเพราะว่ามันมันเป็นวงกลมใช่ไหมตรงนี้นะครับจุดหนึ่งนะแล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับจะมี เอ็น พี ซี ไอฮาคิสีดำยืนอยู่รอบๆนะแล้วก็จะมีสะพานนะครับเนี่ยจะมีตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับจะอยู่แถวๆหน้าเกาะนะครับ อ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่ง จะอยู่ตรง ต้นไม้ตรงนี้นะครับต้นไม้ตรงนี้นะครับ ข้างหลังบ้านมันจะมีกล่องกล่องสมบัตินะจะดูจะดูกล่องสมบัติไว้ก็ได้นะครับจุดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะสำหรับเกาะ Water Seven มีสามจุดนะครับ ชึบเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกัน สำหรับเกาะทรายนะครับผมมีสองจุดนะครับจุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับตรงกระบองเพชรสามต้นตรงนี้นะตรงนี้เลยครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ สำหรับเกาะทรายมีจุดเกิดสองจุดนะครับผมต่อไปเกาะบาร์กี้นะครับ เกาะบาร์กี้มีสองจุดนะครับมีตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เท่าที่เคยเจอนะที่เคยเจอนะครับเอาแบบเคยเจอบ่อยๆเลยอ่ะสองจุดนี้ครับตรงนู้นกับตรงนี้นะครับ โอเคเกาะต่อไปนะครับผม เกาะแมกมานะครับผมถึงแล้วเกาะแมกมามีจุดเดียวครับ ตรงนี้เลยครับหลังบ้านตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้ เห็นปะ หลังบ้านตรงนี้นะครับระหว่างหลังคาเขียวกับหลังคาแดงนะครับ โอเคมีจุดเดียวนะมีจุดเดียวต่อไปเกาะมาริฟอร์ดใหญ่นะครับ โอเคเกาะมารินฟอร์ดใหญ่นะเคยเจอแค่สองจุดนะครับเอาเป็นว่ามีแค่สองจุดแล้วกันเนอะใครเคยเจอจุดตรงไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่เคยเจอสองจุดนะครับตรงนี้นะครับ ทางประตูทางลงมานะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่หนึ่งนะตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับจุดที่สอง ที่เคยเจอนะครับที่เคยเจอแบบส่วนใหญ่เลยเนี่ยเจอประจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณตรงนี้กับตรงนู้นนะครับสองจุดนะครับตรงอื่นไม่เคยเจอนะ โอเคเกาะต่อไปนะครับผมเกาะมารินฟอร์ดเล็กเนอะ เกาะมารินฟอร์ดเล็กนะครับผม ผลปีศาจจะเกิดตรงนี้นะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ต้นนี้จุดเดียวครับมารินฟอร์ดเล็ก อ่ะแล้วก็ตามด้วยเกาะกลางนะครับ สำหรับเกาะกลางนะครับผม เกิดจุดเดียวนะเคยเจอตรงนี้นะครับจุดเดียวนะจุดเดียวจุดอื่นไม่เคยเจอนะครับประสบการณ์จากการหาผลปีศาจที่ Blox Fruits มาประมาณหนึ่งปีนะครับ <laughs> โอเคจุดเดียวนะจุดเดียวนะครับที่เคยเจอแค่จุดเดียวสำหรับเกาะกลางนะโอเคเกาะต่อไปนะครับผม เกาะโจรสลัดครับผมเกาะโจรสลัดมีจุดเดียวนะครับจุดเดียวตรงนี้นะครับ เอ๊ะตรงนี้หรือตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ มีจุดเดียวนะตรงนี้นะ นี่นะครับ โอเคเกาะสุดท้ายนะครับผมเกาะลิงนะครับ เกาะลิงนะครับมีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ อ่า มันจะตรงข้ามกับถ้ำแชงคูดนะครับตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ มีแค่สองจุดนะที่เคยเจอนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับที่เคยเจอนะมีแค่สองจุดนะครับตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับจุดเกิดผลปีศาจที่โลกเก่าเนอะมีแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปที่โลกใหม่กันดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็เรามาอยู่ที่โลกใหม่กันแล้วนะครับไปเดี๋ยวพาไปชี้จุดเกิดผลปีศาจที่โลกใหม่นะครับ ก็หลายๆคนที่เคยดูคลิปพี่ก็น่าจะรู้กันหลายส่วนใหญ่และส่วนใหญ่น่าจะรู้กันเกือบหมดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันรอบนี้รอบนี้ก็คือรวมทั้งโลกเก่าโลกใหม่เนอะก่อนหน้านี้เคยทำคลิปโลกเก่าก็คือส่วนโลกเก่าโลกใหม่ก็คือส่วนโลกใหม่เนอะรอบนี้ก็คือเอาโลกเก่ากับโลกใหม่มารวมกันเลยนะครับรวมกันอยู่ในคลิปเดียวเนอะโอเคไปไปหาเลยนะครับผม จุดแรกนะครับพี่ให้มันเกิดตรงนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิมันจะเกิดตรงนี้นะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับผมหลังคอลอสเซียมนะครับ หลังคอลอสเซียมจุดที่สองนะครับอยู่ตรงนี้นะต้นนี้นะครับ โอเคไปจุดต่อไปเลยนะครับ จุดที่สามนะครับ พี่จะเรียกตรงนี้ว่าหน้าบ้านแดงนะมันจะอยู่ตรงต้นนี้นะครับ โอเคไปจุดที่สี่นะครับ จุดที่สี่นี่นะครับ ตรงนี้พี่จะเรียกมันมันว่าหลังหลังบ้านแดงนะ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้รอบต้นนี้ โอเค ไป ต่อไปนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ พี่จะเรียกมันว่าจุดเกิด บอสเจลมี่แล้วกันเนอะ สามต้นเจลมี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุด จุดที่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ไม่รู้จุดที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละ โอเค ต่อไปนะครับผม ตรงนี้นะครับผม หลังหลังแมนชั่นฟามิโก้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับผม พี่จะเรียกตรงนี้ว่าข้างโรงงานนะ จุดเกิดข้างโรงงานนะครับ ตรงนั้นเป็นโรงงานสมายนะ ตรงนี้นะครับ จุดต่อไปนะครับ ต้นนี้นะครับ อ่า พี่จะเรียกจุดนี้ว่า หน้าสะพานนะ หน้าสะพานไอของเดดโรซ่าครับ หน้าสะพานเดดโรซ่าตรงนี้นะครับ มีจุดหนึ่งนะ โอเค ต่อไปนะครับ เกาะซอมบี้ เกาะซอมบี้มีสองจุดนะครับ จุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ทางนี้ นี่เลย ท่าเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะอยู่ตรงต้นไม้ฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ จุดที่สองนะ เกาะซอมบี้มีสองจุดนะครับ อ่ะ เกาะต่อไปนะครับ เกาะพังฮัสศาสตร์นะครับผม ถึงแล้วนะครับ ก็มีสามจุดนะ จะมีฝั่งเย็นหนึ่งจุด ฝั่งร้อนสองจุดนะครับ ก็ฝั่งเย็นจุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นนี้นะ มันจะอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นมอน quest ที่สองของเกาะนี้นะครับ จะอยู่ตรงต้นนี้ แล้วก็จุดที่สองนะครับ จะอยู่ฝั่งร้อนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ฝั่งร้อนนะ จุดที่สองของพังฮัสศาสตร์นะครับ แล้วก็จุดที่สามนะครับ จุดที่สามนะครับ เกิดตรงต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ของพันธศาสตร์นะ ดูนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ โอเค ไปเกาะต่อไปนะครับ กรีนบิด กรีนบิดนะครับ ถ้านับมาจากตรงนู้นจุดเกิดแรกจะเป็นเห็ดม่วงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่งของเกาะกรีนบิดเนอะ จุดที่สองนะครับ ก็ต้นนี้นะครับ เห็ดแดง เห็ดแดงตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม จุดที่สาม จุดที่สามจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ต้นไม้สีเหลืองตรงนู้นนะครับ มันจะเฉียงเฉียงกับใต้ต้นไม้นี้เนี่ย ตรงนี้เป็นนับเป็นจุดที่สามนะครับ แล้วก็จุดที่สี่นะครับผม ตรงนี้นะครับ เห็ดเขียว นี่อันนี้เคยเจอจริงๆนะ สี่จุด ตรงนี้เคยเจอนะครับ โอเคครับผม เกาะต่อไปนะครับ เกาะน้ำแข็ง เกาะน้ำแข็งนะครับมีสองจุดนะจุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งต้องข้ามข้ามสะพานมานะครับสำหรับใครที่ไม่มีผลบินได้เนาะ นี่นะครับอีกจุดหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับต้นมะพร้าวฝั่งนี้ ตรงนี้นะครับมีสองจุดนะมีสองจุดนะครับ สำหรับเกาะนี้นะครับ โอเคเกาะหนวดดำครับผมเกาะต่อไป สำหรับเกาะหนวดดำนะครับเคยเจอจุดเดียวนะ จุดเดียวนะครับต้นนี้นะครับ เคยเจอจุดเดียวจริงๆนะ สำหรับจุดอื่นอันนี้พี่ไม่ทราบนะครับแต่เคยเจอจุดเดียวที่ต้นนี้นะครับโอเค ไปเกาะต่อไปเกาะสุดท้ายเกาะอุซบนะครับ เกาะสุดท้ายนะผมเกาะอุซบนะครับ รู้สึกว่าจะมีสองจุดนะอันนี้จุดนี้ครับจุดแรกนะครับตรงนี้นะแล้วก็จุดที่สองนะครับตรงนี้ครับ สองจุดเคยเจอที่เกาะอุซบสองจุดนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม โอเคจบแล้วนะครับผมสำหรับการชี้จุดเกิดผลปีศาจนะครับผมทั้งโลกเก่าแล้วก็โลกใหม่นะครับผมถ้าหาตามครบนี้นะครับก็คือจบแน่นอนนะถ้าคือจับเวลาเรียบร้อยหนึ่งชั่วโมงคือเกิดแล้วอะไรเงี้ยถ้าหาตามครบๆนะคือเจอนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่เข้ามาเล่นใหม่นะแบบสำหรับคนที่ไม่มี game pass หาผลอะไรพวกนี้นะครับโอเคครับผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.